สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับมาเจอกันตอนค่ำคืนวันอังคารนะครับวันนี้มาโหมดซีเรียสนิดนึงครับเพราะว่าข่าวใหญ่ในวงการฟุตบอลเยอะมากแล้วก็เป็นข่าวไม่ค่อยดีเนาะ เมื่อวานนี้เห็นไหมเรื่องนิโก้ชูสที่บอกว่า นักเตะดอร์ทมุนด์ แฟนที่กำลังจะคลอดลูกเพียงแค่2อาทิตย์ก่อนกำหนดเห็นว่าเป็น ที่เขาไม่อยากให้เกิด แหมเลวร้ายนะนักฟุตบอลบางทีมันคิดว่าตัวเองร่างกายแข็งแรงแล้วมันจะไปทำคนอื่นแบบนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้เรื่อง Big News ก็เป็นเรื่องไม่ค่อยดีอีกแล้วก็เป็นตำนานของแมนยูไนเต็ดด้วยนะครับก็คือไรอัน กิกส์คนคนนี้เนี่ยคุณผู้ชมลองดูจากภาพนะฮะผมเนี่ยเจอเขากับตัวเองเลยนั่งคุยกัน45นาที ผมยังพูดกับภรรยาผมเลยยังพูดกับเพื่อนผมเลยว่า ไม่แปลกใจที่มีแต่คนเคารพนับถือไรอัน กิกส์เป็นคนที่แบบ โปรไฟล์ครับคือสุขุมรอบคอบพูดน้อยแต่น่าเชื่อถือแต่ในอีกมุมหนึ่งเขามีปัญหาเรื่องผู้หญิงหนักมากๆอย่างเช่นก่อนหน้านี้ที่เขาเคย เป็นแฟน กับ เมียน้องจริงๆเขาเป็นแฟนกันก่อนแล้วเมียน้องอ่ะมาคบผู้หญิงคนนี้หลังจากนั้นเสร็จหลังจากคบกับ น้องเขาแล้วเขายัง เมียน้องก็เลยนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องใหม่ก็คือที่เขาโดนกล่าวหาเรื่องทำร้ายร่างกายแฟนนะครับแฟนชื่อว่าเคทเกรวิล นะครับเรื่องเกิด1พฤศจิกายนปี2020แล้วก็ขึ้นศาลกันฟ้องร้องกันหนักหน่วง แล้วเขาก็หลุดออกจากตำแหน่งของกุนซือทีมชาติเวลส์สำคัญมากๆคือไม่ได้คุมทีมไปเล่นฟุตบอลโลกจะไปแทรกแซงก็ไม่ได้ถูกไหมฮะวันนี้มีการเปิดเผยจาก ศาลออกมานะครับว่าข้อกล่าวหาที่ไรอัน กิกส์ได้โดน พาดพิงนะครับ รุนแรงมากนะครับคือเขาบอกว่าอันนี้คือทางผู้หญิงก็คือเคทเก รฟิลเนี่ย
Ryan Giggs has spent most of his life in Australia,
เขาโดนกระทำโดยการ
came to court in
ไปบอกเลิกไรอัน กิกส์ แล้ว
his football skills
ตำนานของแมนแต่คนเนี้ยครับคือ
news and off the pitch.
คุมอารมณ์ไม่อยู่แล้วก็เอาหัว headbutt ใส่เธอนะ headbutt ก็คือเอาหัวโขก
Since
ไม่เพียงเท่านั้นครับในปี
Ryan
2019 ครับ
relationship with his girlfriend
เธอ บอกว่าเคยมี
in an argument
กิกส์
home in November
เสร็จแล้วนะครับ
2020.
โดนไรอัน
Rejected
กิกส์โยน
relationship, say
ตัวเธอออกจากห้อง
elbowed her sister.
ไม่แน่ใจเป็นห้องโรงแรมหรือว่าเป็นห้องอพาร์ตเมนต์
QC,
นะครับ
Mr. Giggs
แล้วโยนออกมาในสภาพ
and coerced.
ไม่เพียงเท่านั้นครับยังเดินเข้าไปเตะหลังอีกโอ้โห
Life that involved
ไม่โหดจังวะ
the day.
นะครับเขาใช้คำว่า
Mr. Giggs told the jury
ภาพหน้าที่ทุกคนนับถือที่เป็นคนดูเป็นคนดี
never used
แต่หลังม่านหลังฉากหลังจาก ปิดประตูไปแล้วเนี่ยเป็นคน sinister
allegation, he said, based on distorted imagination and lies.
sinister นี่แรงมากแบบเป็นพวก
Heads, he said,
ภาษาไทยมันแปลคำนี้ลองกด dictionary ดูนะ sinister S I N S T I E R แปลว่าอุบาทนะฮะโอ้โหรุนแรงมากเลยนะครับไรอัน กิกส์โดนข้อหานี้หลุดยากเลย นะครับอ่ะนอกเหนือจากนั้นครับไปกันที่ไหนๆพูดถึงแมนยูแล้วนะเบนจามินเซสโก้น่าจะหลุดนะฮะสำหรับปีศาจแดงเพราะว่าอยากได้นักได้หนากรณีคล้ายๆกับเออร์ลิงฮาแลนด์กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เลยครับ ที่แมนยูจะซื้อฮาแลนด์72 พอดอร์ทมุนด์ไปซื้อเหลือ 18 ล้านเนี่ยน่าเกลียดจริงๆนะครับเบนจามินเซสโก้ตอนนี้นะครับแอร์เบไลป์ซิกเนี่ยก็คือเป็นทีมที่ใหญ่ ต้องทำความเข้าใจว่าแอร์เบไลป์ซิกกับเรดบูลซาลบวกเนี่ยเป็นเจ้าของเดียวกันก็คือเรดบูลกระทิงแดงต่างประเทศนะไม่ใช่ในประเทศไม่ได้ในไทยนะเรดบูลฮะที่สนับสนุนพวก F1 เยอะนะครับเขาก็ใช้วิธีการโยกเอานักฟุตบอลเนี่ยจากออสเตรียซาลบวกนี่อยู่ออสเตรียส่วนไลป์ซิกอยู่เยอรมนีที่ PPTV ถ่ายทอดสดบุนเดสลีกานี่แหละก็เลยเอาเบนจามินเซสโก้เนี่ยครับขายไปให้กับทางฝั่งของไลป์ซิกโดยการจะมีการปล่อยยืมตัวอันนี้ยังไม่ 100% แต่ว่าดีลเนี่ยน่าจะจบแล้วหลังจากนั้นเสร็จก็ค่อยขายออกไปให้กับสโมสรที่ใหญ่กว่าเพื่อพันราคาเพราะเขารู้ว่า ซื้อจากไลป์ซิกแต่ราคาดีกว่าซื้อจากซาลบวกอย่างเช่นคนนี้เป็นต้นก็คือติโมแวร์เนอร์ปล่อยให้กับเชลซีเกือบ60ล้านปอนด์ ล่าสุดไลป์ซิกซื้อกลับมา25ล้านยูโรกำไรมหาศาลพร้อมกับได้นักเตะกลับมาด้วยตอนนี้อยู่ที่สนามบินแล้วนะครับแล้วก็ไปตรวจร่างกายและเชื่อว่าวันเสาร์นี้ทันแน่นอนที่ PPTV จะถ่ายเจอโคโลนผมว่าอย่างน้อยๆติดสำรองแน่ๆนะครับ มีประเด็นเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดครับก็คือ ทางสื่ออย่าง The Mirror มองว่า PR ของแมนยูพลาดได้อย่างไรในการปล่อยคลิปที่เป็นการ warm up ก่อนลงสนามโรนัลโดโดนโห่อ่ะลองฟังดูว่าเสียงดังแค่ไหนครับ เป็นไงฮะเสียงดังไหมครับคือตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่เริ่มไงนักเตะ แฟนบอลแมนยูก็เลยมั่นใจว่าไม่มีโรนัลโดก็ได้พอตอนหลัง โดน 2-0 แล้วก็วิวาโรนัลโดแต่ต้องแยกก่อนคนที่โห่เนี่ยมาจากหลังประตูน่าจะเป็นเซตเป็น นะครับส่วนคนที่ปรบมือเชียร์วิวาโรนัลโดตอนโรนัลโดลงเนี่ยส่วนใหญ่เป็น long lover ที่นั่ง long lover คือพวกนักท่องเที่ยวนั่นเองนะครับอ่ะ Big News นี่เคร่งเครียดเลยเนาะคิดเห็นอย่างไรเรื่องแรงกิกส์ครับคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับส่วนช่วงหน้าครับเราจะไปคุยกันถึงปัญหาของแมนยูไนเต็ดที่พอหลังจากแพ้เกมแรกเอริกเทนฮากโดนจับภาพได้ว่าไปนั่งกินดินเนอร์กับครอบครัว นะครับแล้วก็เจรจานักเตะเพิ่มเข้ามาเป็น2คนเพื่อแก้ปัญหาแบบทันท่วงทีนะครับแล้วก็มีประเด็นเรื่องของบาร์เซโลนาด้วยแต่ว่าจะเป็นจริงหรือเปล่าติดตามได้ทั้งหมดในคลิปวันนี้ครับ อ่ะคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะฮะเมื่อวานนำเสนอ ATK กันไปในราคา flash sale 8 เดือน 8 นะครับไม่ใช่หมดเพียงแค่เมื่อวานนี้นะครับเพราะว่าคุณกวางธนกฤษให้เวลาจนถึงวันที่ 11 เดือนนี้ก็คือสิงหาคมก่อนวันแม่ 1 วันนะครับหรือจนกว่าสินค้าจะหมด ATK Giga สีเขียวหน้าเด็กตรวจได้ทั้งจมูกแล้วก็น้ำลายในราคา 32 บาทตรงนี้ไปหาที่ไหนไม่ได้ผมเอามาบอกแล้วนะครับว่า ATK บริษัทนี้ถูกเอาคลังสมบัติมาให้แล้วเอาแผนที่มาให้แล้วก็คือลายตรงนี้ @ipo8 หรือว่าสแกน QR code บริษัทไหนต้องตรวจอยู่แล้วอย่างน้อยๆอาทิตย์ละ2ครั้งถ้าบริษัทไหนตรวจ2อาทิตย์ครั้งนั่นคือความเสี่ยงนะครับคุณไปบอกจัดซื้อจัดจ้างไปบอกเจ้านายได้เลยว่าทุกคนมีครอบครัวอยู่ข้างหลังมี แม่มีพ่อมีอากงอาม่าที่อายุเยอะๆเขาไม่ควรเสี่ยงนะครับยังมีคนที่เสียชีวิตอยู่ทุกวันแม้ว่าผู้ติดเชื้อมันจะลดลงเพราะว่าไม่ได้ตรวจ PCR ก็ตามทีแต่จริงๆคือมันระบาดนะครับเพราะฉะนั้นบริษัทต้องตรวจอย่างน้อยๆอาทิตย์ละ1ครั้ง at least ไลน์ได้เลยที่นี่ฮะ @ipo8 ครับ ATK ที่นี่ถูก32 บาทต่อ1กล่องสั่ง20 ชุดส่งฟรีทันทีที่ LINE @ipo8 บริษัท Inter Premium รับประกันโดยคุณกวางธนกฤษและผมเองนะครับอ่ะนอกเหนือจากนั้นครับวันนี้ของสะสมครับเอาเสื้อทีมชาติมาให้คุณผู้ชมได้เป็นเจ้าของครับก็คือเสื้อทีมชาติเนี้ยหายากมากๆเลยก่อนหน้านี้ตอนฟุตบอลโลกตอนยูโรเนี่ยผมหาชาตินี้ไม่ได้คือเบลเยียม หรือว่าภาษาอังกฤษคือเบลเยียมนะครับผมชอบ ชาตินี้นะผมว่าเขาเล่นสนุกทั้งตอกองเอเดนอาซาพวกยูริเตลมันเควินเดอบรอยแล้วก็อาจจะรวมถึงลูกากูด้วยเพราะว่าเวลาเล่นในทีมชาติเขาเก่ง ตัวนี้ผมไม่ได้มาจาก Adidas เมืองนอก นะครับเพราะว่าในไทยรู้สึกจะไม่มีมันหายากมากวันนั้นผมหาทั้งอาริทั้งซูเปอร์สปอร์ตหาไม่มีอันนี้คือช่วงยูโรนะครับเพราะผมอยากได้และเจ้านายอยากได้แต่ตัวนี้ผมไม่ได้มาแล้วครับเราลดราคาด้วยครับจากราคา 2,800 บาทครับเหลือ 2,000 ถ้วนนะครับใครสนใจอยากได้ตัวนี้ limited มากๆทีมชาติเบลเยียมหายากมากนะครับไลน์มาหาผมได้เลยที่ไลน์นี้ครับ ป๊อป วีระพลนะครับส่วนเสื้อทีมชาติสเปนตัวเยือนอันนี้เป็น limited อีกเพราะว่าตัวเหย้าสีแดงเนี่ยมันเยอะแยะมากมายแต่ตัวเยือนเนี่ยหลายคนไม่มีนะครับได้มาในราคาลดราคาจาก 2,800 เหลือ 2,000 เท่ากันเพราะฉะนั้นเสื้อทีมชาติเบลเยียมขออนุญาตอ่านเบลเยียมและทีมชาติสเปนราคา 2,000 ถ้วนนะครับตัวนี้เป็นไซส์ M นะครับเมื่อวานผมโทษทีลืมบอกไซส์ไอ้เสื้อของยูเวนตุสแล้วก็เสื้อ running หลายคนส่งมาเอาผมไซส์ XL พี่ไม่บอกโทษทีฮะอันนี้เสื้อทีมชาติไซส์ M ทั้งคู่เบลเยียมและสเปนตัวละ 2,000 ถ้วนไลน์มาหาผมที่ ป๊อป วีระพลได้เลยส่วนผ้าพันคอนะครับให้น้องเช็คสต็อกและรีบอัปเดตกันหน่อยนะน้องมิ้งเช็คสต็อกมาล่าสุดเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันเหลือ 17 ผืน และเดวิดเบคแฮมเหลือ 15 ผืนครับสุดท้ายแล้วนะครับเฟอร์กี้กับเบคแฮมเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องมีคุณดูภาพนี้ฮะเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันกับแชมเปี้ยนที่เขาเสกให้เราต้องมีไว้ประดับบารมีไว้ไหว้เช้าไหว้เย็นนิดนึงว่าป๋าทำดีแล้วแต่ช่วงนี้ป๋าอย่าแนะนำเยอะได้ไหม <laughs> เอาเซอร์อเล็กไปไว้ที่บ้านคุณครับ900 บาทและคุณดูเดวิดเบคแฮมกับ trophy ที่เหมาะสมที่สุดเวลาใส่เสื้อเครื่องแบบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด900 บาทเช่นเดียวกัน เฟอร์กี้เหลือ17 ผืน เบคแฮมเหลือ15 ผืนสุดท้ายรีบสั่งให้เร็วที่สุดที่ไลน์ ตรงนี้เลย ประมาณนี้สินค้า ATK และของสะสมในวันนี้ขอบคุณมากครับ เราไปเริ่มกันที่นักเตะ ที่ปีศาจแดงอยากจะได้ตัวมาแบบฉุกเฉินนะครับใช้คำว่าเป็น panic buying ก็ได้ก็คือ2คนณตอนนี้ที่ ไล่ล่าอย่างจริงจังก็คืออาเดรียน ลาบิโอกับมาโค อานาโตวิชนะครับ ถามว่าจริงๆแล้วถ้าดูผิวเผินนะครับดูมีความคล้ายกันก็คือแบบเอามาก่อน และเดี๋ยวค่อยว่ากันเป็นแบบตกใจนะตอนนี้หลังจากที่แพ้คาบ้านมากับไบรตันแต่ถ้าเราไปมองรายละเอียดแล้วก็ลงลึกไปที่ตัวผู้เล่น detail เนี่ยของตัวผู้เล่นเนี่ยเฮ้ยมันแตกต่างนะอ่ะคุณลองดูอาเดรียน ลาบิโอก่อนอาเดรียน ลาบิโอเนี่ย ต้องออกตัวว่าผมอ่ะชอบเขาเป็นการส่วนตัวตั้งแต่ตอนอยู่ปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วนะครับช่วงที่เขาเล่นดีๆเนี่ยผมยกเขาเป็นเนมันยามาติช ตอน top เลยนะคือตัดบอลดีแย่งบอลเก่งอ่านทางบอลยอดเยี่ยมและแถมแทงบอลชูก็ดีด้วยและเป็นคนถนัดเท้าซ้าย คล้ายๆกับมาติชตอนที่อยู่กับคอนเต้ยุคที่เชลซีได้แชมป์ตอนเขาเล่นกับ เอ็นโกโลกองเต้เลยนะครับต้องออกตัวอันนี้ส่วนตัวผมชอบเขาทีเนี้ยพอได้ยินข่าวว่าแมนยูจะไปเอาอาเดรียน ราบิโอสิ่งที่ผมจินตนาการก่อนผมเช็คพอมันเข้าหูผมปุ๊บเนี่ยผมคิดจะโอ้โหมันจะอายุเยอะไปหรือเปล่าว่าอาเดรียน ราบิโอนะมาตอนไม่ peak อีกแล้วแต่พอไปเช็คไปเช็คมาเฮ้ยอาเดรียน ราบิโออายุ27ปีครับคือช่วงที่ผมชอบเนี่ยเขาอายุประมาณ 22-23 นะเพราะฉะนั้น27ปีเนี่ยก็ไม่ได้ขี้หมาอะไร แต่ประเด็นตรงที่ว่า แม่ของเขาเนี่ยแหละครับ คือ คนเนี่ยชอบมีคำพูดโบราณที่บอกว่าเชื่อเมียไว้อะเจริญทุกคน ฟังแม่ไว้ทุกอย่างเนี่ยเป็นลูกกตัญญูเนี่ยรับรองไม่มี ตกแล้วตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ใช่ไหมครับคุณลองมาดูเคสนี้กันดูน่าจะพอทราบกันอยู่ละแม่เขาชื่อว่า เวโรนิเก้ ราบิโอนะครับก็คือเป็น ทั้งมารดาแล้วก็เป็นเอเจนต์ส่วนตัวของราบิโอคุณฟังไม่ผิดนะครับคือคนที่มีเอเจนต์เป็นคุณพ่อเนี่ยมีแม้ว่ามันจะไม่ได้เยอะและก็อาจจะไม่ค่อยได้รับการยอมรับในวงการ โดยกว้างเท่าไหร่คือมีได้แต่ถามว่าพอเวลาสโมสรจะมาดีลแล้วรู้ว่าเป็นพ่อเป็นเอเจนต์ส่วนตัวเนี่ยถามว่าสโมสรอยากคุยกับใครมากกว่าเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่ถ้าเป็นเด็กๆอย่างจูดเบลลิงแฮมอะไรเงี้ยพ่อดูแลก่อนนะโอเคพ่อเนมาไม่โอเคมันแล้วแต่เคสครับแต่เขาจะตั้งแง่ไว้ก่อนคือต้องพูดอย่างนี้ว่าถ้าทีมชาติบราซิลครับนักเตะที่มันแบบโอ้โหเขาไม่ค่อยมีสตุ้งสตางค์ถ้าเขาจะไปจ้างเอเจนต์อะไรมาอีกเนี่ยมันก็เสียสตางค์เขาถูกไหมครับน้ำจะกินน้ำอัดลมอย่างที่กาเบรียลเชซุสบอกยังไม่มีตังค์เลยเพราะฉะนั้นนักเตะบราซิลเนี่ยส่วนใหญ่เล่นฟุตบอลเพราะคุณพ่อคุณพ่อรู้เรื่องบอลดูบอลดูลาลิก้าดูพรีเมียร์ลีก ก็ตั้งตัวเองเป็นเอเจนต์มีอะไรก็ต้องโทรหาพ่อพ่ออนุญาตหรือเปล่าก็ว่ากันไปทีนี้พอมันมาเป็นในระดับอาชีพมาเล่นค้าแข่งในยุโรปแล้วก็ควรจะเปลี่ยนเป็น การดูแลแบบบริษัท แต่ทีเนี้ยมันก็ยังมีแบบว่าคนที่ให้พ่อดูแลต่ออย่างเออร์ลิงฮาแลนด์ที่เขาใช้ไลโอล่าแต่พ่อเขาก็ยังมีส่วนในการเป็นเอเจนต์อยู่ครึ่งนึงอะไรแบบเนี้ย แต่ลาบิโอเนี่ยมาแปลกเลยก็คือแม่เป็นคนดูแล ถามว่าสุภาพสตรีวงการฟุตบอลมันเส้นขนานขนาดนั้นไม่นะครับ คุณลองไปดูต่างประเทศคนที่เชียร์บอลในสนามบอลเนี่ยโอ้ ผู้หญิงนี่เกินกว่า 40% ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นมันแทบจะครึ่งเลย ในเยอรมนีสุภาพสตรีเป็นคนกรรมการเป็น lineswoman อะไรเยอะแยะไปหมด แต่แค่จะบอกว่า เอเจนต์ที่เป็น สุภาพสตรีโดยที่เป็นคุณแม่เนี่ยโหมันน้อยมากๆแทบจะไม่มีเลย และถ้าเขาวางตัวดีๆเนี่ยก็อีกอย่างหนึ่งแต่อันนี้นี่คือโดนด่าเยอะมาก อย่างเช่นในฟุตบอลยูโรเขาไปทะเลาะกับป็อกบา ทะเลาะกับแม่ป็อกบาและทะเลาะกับแม่เอ็มบัปเป้ ในวันที่คิเลียนเอ็มบัปเป้ยิงจุดโทษไม่เข้า แม่ของราบิโอไปตะโกนด่าแม่ของเอ็มบัปเป้ว่าเพราะลูกชายเองยิงจุดโทษไม่เข้าเนี่ยมันแอคมันโคตรขี้เก๊กเลยลดอีโก้ลงบ้างนะทำให้ทีมชาติตกรอบอะไรแบบเนี้ยคือแบบมันก็ไม่ใช่หน้าที่ป่ะนะครับอย่าง ตอนที่ป็อกบาเสียบอลแล้วทำให้ทีมชาติฝรั่งเศสเสียประตูก็ไปด่าแม่ป็อกบาว่าเนี่ยลูกชายเองไม่มีสมาธิเสียบอลทำให้ทีมชาติฝรั่งเศสเสียประตูอะไรแบบเนี้ยคือ คดีเขาเยอะมากทีเนี้ย จากวงในนะครับ คุณแม่ของอาร์เนราบิโอเนี่ยช่วงที่ไม่ได้ลงสนามกับยูเวนตุสนานๆก็ได้เสนอตัวของลูกชายเนี่ยให้มาช่วยงานที่แมนยูไนเต็ด2ครั้งแล้วแต่แมนยูไนเต็ด ไม่เดินเรื่องต่ออันนั้นเป็นเรื่องในอดีตก็ไม่แน่ใจว่าจนมาถึงตอนเนี้ย แม่ของราบิโอเนี่ยจะแค้นฝังหุ่นหรือไม่ นะครับแต่ผมไปนั่งเช็คข้อมูลของราบิโอมาเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนอกเหนือจากอายุแค่27ครับคือเขาเคยมาเป็นเด็กฝึกของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ผมไม่ได้กำลังจะบอกแง่ลบนะฮะผมกำลังจะบอกแง่บวกด้วยซ้ำความหมายคือ เขาอยู่กับฝรั่งเศสมานานและเขามีปีหนึ่งครับปี 2008 เขามาเล่น Academy ของ Youth Academy ของแมนซิตี้ความหมายคือเขาเคยสัมผัสฟุตบอลอังกฤษ เขาเคยสัมผัสอากาศแย่ๆในเมืองแมนเชสเตอร์เพราะฉะนั้นไอเนี่ยใช้ได้ คุณนึกออกไหมมองอีกมุมหนึ่งนะครับไม่ได้เกี่ยวว่าคุณอยู่แมนซิตี้แล้วคุณมาแมนยูไม่ได้ไม่เกี่ยวเพราะว่าแลนกิ๊กส์นี่ก็ฝึกกับแมนซิตี้มาก่อนยังมาเป็นตำนานแมนยูไนเต็ดได้เลยเพราะฉะนั้นไปข้อนี้ผมสนใจ คือเคยมาเล่นในแมนเชสเตอร์แล้ว1ปีแม้จะเป็นตั้งแต่ Academy แต่คุ้นเคยกับอากาศคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมและบอลอังกฤษใช้ได้ข้อนี้ผมชอบและเขาเอาไปอยู่กับเปแอสเช 2012 2019 นะครับหลังจากนั้นมาก็มาอยู่กับยูเว่แล้วไม่ค่อยได้ลงนะครับเพราะฉะนั้นคนนี้ถ้าได้มาจริงนะผมว่าใช้ได้ด้วยอายุที่ไม่เยอะตอนแรกผมคิดเอ๊ะนึกว่าลาบิโอน่าจะ31 27ใช้ได้เว้ยนะครับทีนี้ไปที่อานาโตวิชเนี่ยหนาวจัง อานาโตวิชเนี่ยค่อนข้างที่จะ คนละเรื่องกับราบิโอเพราะว่าเขา33ปีแล้วนะครับ แล้ว เขาไม่ได้อยู่ในช่วงเรียกว่าไม่ได้อยู่ในช่วง peak ไม่ได้อะต้องเรียกว่าอยู่ในช่วงลงเลยอยู่ในช่วง down เลยก็ได้นะครับถามว่าทำไมเทนฮากถึงไปเลือกอาร์นาโตวิชเข้าไปค้นมา อ๋อเป็นเพราะว่าเขาเคยทำงานร่วมกันที่ทเวนเต้ครับ สโมสรแรกของอาร์นาโตวิชตอนนั้นอยู่ที่ดัชลีกที่ทเวนเต้ครับก็คือทำงานร่วมกันกับทั้งแมคคาเรนแล้วก็ตัวของเทนฮากเพราะฉะนั้นเทนฮากเนี่ยชอบนักเตะที่แบบเคยร่วมหัวลงท้ายกันมาก็เลยไปตาม นะครับแต่ทีเนี้ยล่าสุดก็คือโบโลญญาจาก 7.5 ล้านปอนด์ 9 ล้านปอนด์จนไปถึง 12 ล้านปอนด์ล่าสุดเนี่ยก็ปฏิเสธบอกว่ายังไงนักเตะคนนี้จะยังคงเป็น กุญแจสำคัญของทางฝั่ง โบโลญญาไม่ขาย นะครับซึ่งจริงๆแล้วก็มีนักวิเคราะห์อย่างมาร์ตินซามูเอลอย่าง พวกกูรูทั้งหลายบอกว่าการเซ็นอาร์นาโตวิชหรือไม่เนี่ยมันทำให้แมนยูไนเต็ด โชว์ให้เห็นว่าความห่างระหว่างชั้นของเขากับแมนซิตี้และลิเวอร์พูลเนี่ย gap มันกว้างมากในขณะที่ลิเวอร์พูลไปตามดาร์วินนูนเยสในขณะที่แมนซิตี้ไปตามเออร์ลิงฮาแลนด์แมนยูต้องมาตามนักเตะอย่างอาร์นาโตวิชและนี่ไม่ใช่เป็นเพียงแค่คนแรกเท่านั้นที่แมนยูไนเต็ดได้นักเตะระดับโลก แต่อยู่ในช่วงที่ กำลังโรยลาเขา list รายชื่อมาเลยครับมีซาลาตันอิบราฮิโมวิชอยู่ตรงนั้นด้วยแม้ว่ามูรินโญ่จะได้เขามาแล้วทำได้ดีแต่เขา34ถามว่าซาลาตัน peak ที่สุดตอนไหนก็ไม่ใช่ตอน34ปีถูกไหมฮะอันนี้เราก็ต้องยอมรับไม่ว่าจะเป็นเอดิสันคาวานี่ที่ได้มาตอน33และคริสเตียโนโรนัลโดที่แมนยูได้มาตอน37เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเตะเหล่านี้ไม่ใช่ไม่เก่งอย่างราดาเมลฟาลเกาชัดเจนมากๆได้มาตอนเจ็บแล้วไม่ใช่ไม่เก่งยังเก่งอยู่แต่ว่ามันเลยจุด สุดยอดของเขาไปแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเขาใช้คำว่า far from Liverpool นะคือห่างไกลจากการเสริมทัพของลิเวอร์พูลและแมนซิตี้มากๆเขา มาอันนี้มาร์ตินสเวลนะฮะที่บอกเขาเนี่ย วิเคราะห์ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปหลงมัวเมากับคำว่า ยูไนเต็ดมากเกินไป เอ็ดวูดเวิร์ดแล้วก็บอร์ดบริหารทุกคนมั่นใจว่าแมนยูไนเต็ดยังคงดึงดูดนักฟุตบอลได้เหมือนสมัยก่อนที่เขาแค่พูด2คำนักเตะก็อยากย้ายทีมมาแล้วมันไม่ใช่แล้วมันเปลี่ยนไปแล้วนั่นคือเมื่อ10ปีที่แล้วที่อเล็กซ์เฟอร์กูสันยังคุมทีมณตอนนี้บอกเลยว่าทุกสิ่งอย่างที่คุณไปทำเนี่ยมันดูยากไปหมดมันดูใครก็ไม่มาโดนโก่งราคานักเตะก็ไม่อยากย้ายดึงขาเฟรงกี้เดยองยังไงก็ไม่มาถูกไหมฮะ ไม่ต่างจากการที่ทีมวิวเวอร์สปอนเซอร์คาดหน้าอกก็บอกว่าไม่ขอต่อสัญญาต่อทั้งที่จริงๆแล้วมันมีเรื่องตลกคือเขายังเหลือสัญญาจนถึง 2026 กับอีก 4 ปีนี้ทำไมถึงรีบประกาศเพราะว่าตอนที่ประกาศว่าถือหุ้นแมนยูไนเต็ดเนี่ย2ปีที่ผ่านมาที่ปีศาจแดงไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกปีที่แล้วนะฮะจนถึงปีนี้หุ้นของทีมวิวเวอร์ตกครับ นั่นคือทำให้ผู้ถือหุ้นคิดกันว่าจะประกาศว่าจะไม่ต่อสัญญากับแมนยูไนเต็ดและดันหุ้นขึ้นซึ่งตรงเนี้ยผมก็ยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะยังฟังหูไว้หูเหตุผลเพราะว่าบางทีมันก็ไปเกิดการกระแสปั่นหุ้นให้มันมีข่าวก็ได้อะไรนะอันนี้ยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่แต่ว่ามาร์ตินสเวลเขามองว่าณตอนนี้แมนยูต้องพยายามมองสโมสรตัวเองอะให้มันอยู่ระดับกลางอย่ามองสูงถ้ามองสูงเนี่ยไปอยู่กับใครใครก็ไม่เล่นด้วยนั่นเอง นะครับทีนี้มาดูริโอเฟอร์ดินานด์กันบ้างครับ ริโอเฟอร์ดินานด์เนี่ยโหผมนั่งอ่านแล้วผมก็กุมขมับนะ ว่าริโอเขาเข้าข้างโรนัลโดเยอะจังอ่ะ คือผมชอบมองตรงกลางอย่างแกรี่ เนวิลมองกลางก็คือควรจะปล่อยโรนัลโดไปได้แล้วเวย์น รูนี่ก็มองกลางนะว่าไม่ใช่โรนัลโดไม่ดีแต่ว่าแมนแต่ไม่ตอบสนองโรนัลโดแน่ๆใน3ปีนี้ถ้าหากจะได้แชมป์ในช่วงโค้งสุดท้ายก็ควรไปแต่ริโอนี่คือแบบโอ้โห take side โรนัลโดสุดฤทธิ์เลยนะครับจะบอกว่า ผมไม่เห็นด้วยที่เอริกเทนฮากไม่เอาโรนัลโดลงตัวจริงนัดเจอกับคริสตัลพาเลซ Come on man เขาบอกว่า โรนัลโดเนี่ยเป็นคนที่ฟิตมากคุณจะมาบอกว่าโรนัลโดฟิตแค่ 50% ไม่ได้เป็นผมนะผมจะให้ลงไป45นาทีแล้วบอกคุณมีเวลา45นาทีรับรองโรนัลโดยิงได้
One of the goals, you could say that there was
แล้ว ทางฝั่งของ CR7 เนี่ย
in a game
คือเขาเป็นคนที่
against a team of the caliber
แมนยูไนเต็ดไม่ควรจะเสียไปอย่างยิ่ง คุณต้องรักษาเขาไว้
in and out of position,
ถ้าหากเขามาคุยคุณบอกเขาไปเลยว่าผมจะไม่มีทางปล่อยคุณ เพราะอะไรแมนยูไนเต็ด24ประตูเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยคุณจะหาใครมาแทนที่ณตอนนี้ไม่มี
The way they
ดาร์วินนูนเยสโดนลิเวอร์พูลเก็บไปแล้วเออร์ลิงฮาแลนด์โดนแมนซิตี้เก็บไปแล้วแล้วคุณจะปล่อยโรนัลโดอีกเหรอเป็นความคิดที่เหลวไหลสิ้นดีเป็นเขาเขาจะไม่มีทางปล่อยให้นักเตะ24ประตูออกจากสโมสรแล้วเขาจะบอกเลยว่าคุณมีสัญญาอยู่ยังไงคุณก็ต้องอยู่ต่อนะอันนี้คือเฟอร์ดินานด์นะฮะ ไปดูที่เดอะมิลเลอร์กันบ้างครับเขาวิเคราะห์ความเคยชินของแมนยูไนเต็ดได้น่าสนใจ เขาบอกว่า เอริกเทนฮากเข้ามาพยายามเปลี่ยนฮวงจุ้ยก็แล้วเปลี่ยน mindset ของนักฟุตบอลก็แล้วพยายามจะทำทุกอย่างก็แล้ว แม้กระทั่งเปลี่ยน stand ก็แล้ว นะครับให้ home team มานั่งฝั่งขวาให้ใกล้กับ เซตฟอร์ดเอ็นมากที่สุดแต่ก็ยังไม่แคล้วว่าในจิตใจลึกๆของนักเตะปีศาจแดงมันยังคง hurt กับฤดูกาลที่แล้วมันยังคงเป็นสิ่ง หลอกหลอนของจิตใจนักฟุตบอลมันเหมือนกับว่า คุณกลัวแมลงสาบอ่ะเหมือนคุณกลัวจิ้งจกเหมือนคุณกลัวหนูอ่ะสุดท้ายแล้วลืมมันไปแล้วแต่พอมันวิ่งตัดหน้าเราก็แบบโอ้ย แมลงสาบเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยคือเขาบอกว่านักเตะแมนยูไนเต็ดเป็นแบบนั้นไปแล้วคือแบบมันหลอนน่ะคุณยังเห็นกัปตันคนเดิมอยู่คือแฮร์รี่แม็กไกวร์คุณยังเห็น เฟร็ดกับแม็กโทมิเน่อยู่คุณยังเห็นโรนัลโดยังมีปัญหากับสโมสรอยู่คือเรื่องเดิมๆยังปกคลุมสโมสรอยู่อันนี้คือคำวิจารณ์ของเดอะมิลเลอร์ <coughs> แล้วมาดูภาพนี้เขาบอกว่านักเตะแมนยูไนเต็ดเคยชินยังไงครับภาพแรกนะครับดาวิดเดเคอาพยายามจะทำ philosophy ปรัชญาของเอริกเทนฮากก็คือ15นาทีแรกเขาจ่ายบอลสั้นให้เพื่อน building up จากข้างหลัง3ครั้ง จ่ายให้ดาโลจ่ายให้แม็กควายจ่ายให้ลิซันโด3ครั้งหลังจากนั้น15นาทีต่อมาเริ่มโดนกดดัน จ่ายให้เฟร็ดเฟร็ดเสียบอลเริ่มโยน เริ่มไม่กล้าให้เพื่อนใกล้ๆและแมนยูไนเต็ดจากภาพก็คือถอยหลังลงมาไม่เป็นระบบ หลังจากนั้นแมนยูเสีย 0-1 และ 0-2 คราวนี้ WTKR และเพื่อนร่วมทีมมั่วเลยไม่มีใครสนใจแผนการที่ทางฝั่งของเทนฮาก สอนไปทั้งหมด ไม่มีการลงมารับบอลไม่มีการ connect กัน DKR ไม่เห็นเพื่อนก็ต้องโยนเพราะฉะนั้นนี่คือความเคยชินและความหลอน ที่แพ้ จนเจ็บปวดไปหมดแล้วนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้ผมเห็นด้วยนะไอ้ข้อสุดท้ายเนี่ยนะบางทีมันต้องแก้ด้วยจิตใจคุณดูแรชฟอร์ดดิมันยังกลับมาเป็นคู่เป็นคนไม่ได้เลยนะครับย้ำอีกทีว่าเสาร์นี้เจอเบรนท์ฟอร์ดและสัปดาห์หน้าเจอลิเวอร์พูลนะฮะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับอ่ะช่วงสุดท้ายคุณผู้ชมอย่าลืมครับว่าปวดหัวแบบนี้ก็ต้องตรวจ ATK บ่อยๆไม่เกี่ยวสิ โควิดมันยังคงอยู่กับเรานะครับและช่วงนี้ RSV มันค่อนข้างระบาดคนที่เป็น RSV คือเป็นโรคหวัดลงปอดของเด็กครับซึ่งผู้ใหญ่ติดได้นะฮะพอเวลาเราฟึดฟัดฟึดฟัดเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจเราเป็น RSV หรือเป็นโควิดเราก็ตรวจโควิดเอาไว้ก่อนเพื่อกันให้ที่ทำงานไม่รังเกียจเราอย่างน้อยๆถ้าเป็นอย่างอื่นเราก็ยังไปทำงานได้ถ้าไม่ใช่ไข้หวัดใหญ่เพราะฉะนั้นครับ AGK บริษัทนี้ถูกครับ Inter Premium Outlet นะครับถ้าคุณผู้ชมดูอยู่เป็นพนักงานบริษัทหรือว่าเป็นผู้บริหาร ห้างร้านต่างๆนะครับหรือว่าทำงานโรงเรียนจะจัดงานแต่งงานจะจัดงานสัมมนานะครับไปหาบริษัทนี้ได้เลยซื้อเขาเยอะๆเพราะที่เยอะซื้อ big lot มันจะถูกไลน์ไปได้เลยที่ไลน์นี้ครับ @ipo8 ครับแล้ว flash sale ตอนนี้นะครับก็คือกิก้าสีเขียวซื้อได้ในราคา32 บาทตัวได้ทั้งจมูกและก็น้ำลาย จนกว่าสินค้าจะหมดหรือ ถ้าหมดแล้วก็คือเต็มที่วันที่ 11 นั่นเองนะครับในขณะที่ของสะสมวันนี้นะครับเป็นเสื้อหายากครับของทีมชาตินะครับเสื้อทีมชาติเบลเยียมขออนุญาตเรียกว่าเบลเยียม หายากมากๆของนั้นที่ผมเคยไปควานหาไม่มีตอนนี้มีแล้วจาก 2,800 บาทเหลือเพียงแค่ 2,000 บาทและเสื้อทีมชาติสเปนเยือน เสื้อยาวผมว่ามีทุกคนแหละสีแดงเยือนไม่น่าจะมีสีขาวจาก 2,800 เหลือ 2,000 ถ้วนเช่นเดียวกันและก็ผ้าพันคอเดวิดเบคแฮมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นี่คือแชมป์ ของแชมป์ DB7 ตำนานเบอร์ 7 ต่อจากเอริกคันโตนา900 บาทถ้าใครอยากจะได้ และอเล็กซ์เฟอร์กูสัน โชว์ให้ดูเลยเซอร์อเล็กซ์เหลือ15 ผืน เท่านั้น15 ผืนสุดท้ายนะครับ900 บาทเดวิดเบคแฮมเหลือ17 ผืนสุดท้าย900 บาทเช่นเดียวกัน อยากได้ไม่ต้องลังเลอะไร เขา สแกน QR code ตรงนี้เลยจ้ะของป๊อปเองครับป๊อปเป็นคนตรงนี้ฮะขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะจ๊ะ เชื่อว่าอาร์ดี้ราบิโอแมนยูไม่น่ามีปัญหาแต่อานาโรบิคงไม่ได้ผมว่าคงจะได้ตัวเดียว และกองหน้าก็รอมาเซียวหายเจ็บประมาณนี้บ๊ายบาย